อ่ะพี่น้องแซ่บๆครับ ไข่ปลาครับผม ไข่ปลาครับ ไข่ปลาหลาดครับไข่ปลากระทิงครับพี่น้อง ต้มปลากระทิงใส่หมูแดงครับผมแซ่บๆน้ำกันครับบัดนี้ ยอดครับพี่น้อง โอ้แซ่บๆสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมเมื่อนี้เขาคั่วคือเก่าครับ วันหยุดนะครับบัดนี้ เป็นวันโกนครับเมื่อนี้เฮ็ดดอกไม้อยู่หน้าบ้านก็เลยมาออกมา เฮ็ดกับข้าวกินนะครับพี่น้องหิวข้าวแล้วครับตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะครับพี่น้อง ไปดูน้ำกันครับว่าจะมีเมนูใด ให้พี่น้องได้รับชมมื้อนี้ครับไปครับผม นี่แหละครับเมนูของเราครับผม ปลาหลาดครับปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงอะครับพี่น้อง ตัวสามนิ้วครับนี่ครับ สามนิ้วครับ ตัวใหญ่ครับผมมาที่ต้มนะครับ ต้มสมนะครับมื้อนี้ว่าที่ต้มไส้มดแดงนะครับพี่น้อง อันอื่นก็เดี๋ยวผมจัดการปลาก่อนนะครับ ผมมาไข่เนี่ยนะครับนี่ปลาตรงไข่เนี่ยเลยครับ ครับ เดี๋ยวจัดการ ตัดเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันจะใส่ถ้วยบ่ได้ใส่จานบ่ได้คือเก่าครับผมรอบก่อนก็ใส่กะละมังก็จะหล่นนะครับพี่น้อง แต่ทำการคั่วกันครับผม เบิ่งไข่ครับพี่น้องพี่ ไข่ปลาครับ ไข่ทั้งสองตัวเลยครับพี่น้องเนี่ย ทำการต้มครับผม ข้างหม้อครับผมให้น้ำเดือดก่อนนะครับค่อยเอาปลาลงครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมไปหาหมดแดงกันด้วยครับพี่น้องหาหมดแดงมาใส่ครับ หมดแดงก็ได้มาแล้วครับ หมดแดงสมครับหมดแดง ใส่ต้มปลาเฮานะครับพี่น้อง ตอนนี้หม้อกระเดือดแล้วนะครับหมูแดงกับไปซอยมาจากนี่นะครับข้างบ้านครับผมหมูแดงที่เลี้ยงไว้นะครับซอยกินไข่ตลอดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาถ้ามาเอาปลาลงไปเลยครับผมเดือดแล้วครับผม จวก ปิ้งปลาไปสักพักครับผมเอาหมูแดงลงไปเลยนะครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ลงไปครับ เรียบร้อยครับผมปรุงเครื่องบัดนี้ครับ เกลือน้ำปลาชูรสรสดีครับผมใส่พอเหมาะพอควรครับแล้วก็ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้านะครับพี่น้อง ทำการปรุงกันเลยครับผม ต้นหอมไปโรยหน้าครับพี่น้อง พริกกะสิหั่นใส่เด้อครับ หั่นหรือทุบก็ได้นะครับพี่น้อง ปรุงเครื่องครับพี่น้อง บ่ตายตัวนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับผม ธรรมชาติ น้ำปลาร้า ชูรส ใส่ ก่อนปรุงก็ได้นะครับชูรสนี่ ถ้าผมใส่ก่อนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดือดแล้วครับเดือดแล้ว แซ่บเหมือนกันครับ น้ำปลานิดหน่อยครับผม ต้มปลา หลาดครับผมปลากระทิงครับ ใส่มดแดงครับผม ต้มปลาไข่ครับ ปลาหลาดไข่ครับพี่น้อง เปื่อยยังครับพี่น้องปลาไข่ครับปลาไข่ ปลาไข่ครับปลาไข่ ต้มใส่หมดแดงครับพี่น้อง เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงก็อาจจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องบ้านนี้ ทิ้งไว้สักพักนึงสุกแล้วครับพี่น้องเอาหอมลงไปบ้านนี้ หอมด้วยหนาครับพี่น้องโอ้ สีสันครับผม ต้มใส่มดแดงเด้อนี่ครับพี่น้อง สุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้ว ตักใส่ถ้วยน้ำกันเลยครับผม อืม ปลาไข่ครับปลาไข่ ชุดยอดครับปลาไข่ ปลาไข่ครับปลาไข่ สดน้ำครับสดน้ำ ปลาไข่ครับปลาไข่ ปลาไข่ใส่มดแดงครับ อืม ผักบอครับปลาเด็กพี่น้อง สีสันก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องสุกแล้วครับเรียบร้อยครับผม ปลาหลาดไข่ครับใส่หมูแดงครับผมพี่น้อง ครับตะไคร้แล้วครับนี่ ตะไคร้ครับผมพี่น้อง อ่ะสดน้ำกันครับบันแซ่บๆครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดครับผมขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ อ่าแล้วก็ที่เบิ่งคลิปจนจบนะครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ชายมารอกินแล้วครับกินข้าวลูกเมลี่ น้องเมลี่ครับผม กินข้าวเลย ต้มปลา อ่ะพี่น้องแซ่บๆครับ ไข่ปลาครับผม ไข่ปลาครับ ไข่ปลาหลาดครับไข่ปลากระทิ่งครับพี่น้อง ต้มปลากระทิ่งใส่หมูแดงครับผมแซ่บๆน้ำกันครับบัดนี้ เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยครับโรยพริกผงลงไปครับพี่น้อง แจ๋ว มาครับบัดนี้ แซ่บๆครับพี่น้อง แซ่บๆครับ มาครับผมพี่น้องกินข้าวครับ ต้มปลาหลาดครับ อันนี้อ่า ปลาหลาบองครับปลาแดกบองครับพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันครับ อันนี้ปลากระป๋องครับบ่กินหรอกครับปลากระป๋องนี่ นี่ก็หมักดินฟ้าครับหมักดินไหม้ครับพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายครับผมมาจวดๆครับ โอ้ปลาไข่ครับพี่น้อง ปลาไข่ปลาไข่ อืม อืม ยอดครับพี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บ ไข่ปลาครับพี่น้อง สุดยอดครับ สดน้ำครับกลมกล่อมครับ คลิปนี้ฝากไว้ให้ก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ว่าจะมีคลิปยังให้พี่น้องได้รับชมนะครับ พี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม